ส่งงาน GK นะครับ ตอนนี้ก็ตัวนี้แปลงเป็น RS นะครับ หน้าหลังเป็น RS นะครับ ก็ ลูกค้าก็เลือกไฟเป็น 14 แบบนี้ วันนี้ผมก็มีมาเดินระบบติดตั้งนะครับกระจกมองข้างเป็น RS แท้นะครับ ชุดสีเป็นเบิกใหม่นะครับ ชุดดำเบิกใหม่นะครับ ก็สภาพกระจกก็อยู่ 95% นะครับ ก็รับติดตั้งเดินระบบทุกจังหวัดนะครับ ผมทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ ไปได้หมดทุกจังหวัดนะครับ มีค่าเดินทางนะครับ ก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็กระจก RS ทั้งตัวครับปลั๊กแท้นะครับ พินแท้นะครับ อันนี้เดินระบบแบบ ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็เป็นปลั๊กแท้นะครับ 14 พินนะครับ เสียบได้เลยนะครับ กระจกหักกระจกพังนะครับ มีปัญหาซื้อตัวใหม่ครับถอดเสียบปลั๊กใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็มีติดตั้งเป็นพับอัตโนมัติเพิ่มด้วยนะครับ กล่องก็ 1,500 บาทปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ล็อกรถก็จะพับให้เรานะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ท้ายเราก็จะกางอัตโนมัตินะเราจะรู้ทันทีในรถเราล็อกไม่ล็อกครับ สังเกตจากกระจกมองข้างได้เลยนะครับ กระจกมองข้างพับอยู่อย่างนี้คือรถเราล็อกแน่นอนครับ 100%ครับ ยังไงก็ล็อกนะครับ ผม คลายล็อกนะครับ กระจกก็จะกางให้อัตโนมัตินะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ เปิดไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวเราจะเดินจาก ช่วงใต้แผงฟิวส์นะครับ ไม่ได้เดินจากแก้มนะครับ สายไฟทุกอย่างเข้าท่อเข้าอะไรหมดนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาใช้งานได้หมดปกติเหมือนเดิมนะครับ พับ manual ครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ กดพับกดกางก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สวิตช์ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ตัวนี้เป็นถ้า turn ของเดิมกับเรานะครับ จะได้เป็นสวิตช์ตัวญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ขึ้นที่สวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์จะมีไฟหรี่ครับ เวลาเปิดไฟหรี่ครับ ปิดก็จะไม่เห็นนะ ปกติ รถเราที่เป็นตัว RS ไทยนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับ เราจะมองไม่เห็นนะครับ เวลากลางคืนมันจะมืดหมดเลย มันจะสว่างแค่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เห็นชัดครบหมดนะครับ สวิตช์ตัวนี้มีไฟหรี่ด้วยนะครับ ก็ใคร turn เดิมก็จะได้สวิตช์ตัวนี้เป็นไฟหรี่ไปให้นะครับ เดินระบบครบหมดพร้อมใช้งานนะครับ สายไฟก็เดินเข้าท่อหมดทุกจุดนะครับ ไม่มีสอดสายมาจากด้านหน้ารถนะครับ ไม่ได้ไปยุ่งกับไฟเลี้ยวตัวแก้มนะครับ ไม่ได้มีสอดสายมา ผมเดินเข้าท่อหมดเลยนะครับ พินตรงนี้นะครับ ก็ไปดูจากภาพนิ่ง ภาพนิ่งจะถ่ายเห็นนะครับ เป็น 14 พินแท้เหมือนกับมาออกมาจากโรงงานนะครับ ผม ถ้าเบิกศูนย์ก็คู่หนึ่งก็ประมาณ 1,700 นะครับ ก็รับเดินรับติดตั้งระบบเดิมศูนย์ นะครับ เหมือนออกมาจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับลูกค้าก็แปลงหน้าแล้วก็มาเดินกระจกเป็น RS ให้ด้วยครับ รถเป็นตัว S นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ไฟเลี้ยวก็ใช้งานได้ปกติครับ พับอัตโนมัติครับผม ใช้งานปกตินะครับ สวยๆนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม สนใจไงก็ทักมาครับ PT Shop Chonburi ครับ 0805803388 นะครับ Facebook ก็ประสิทธิ์พลพิมพ์สอนนะครับ รับจัดให้ทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ มีค่าเดินทางไปได้หมดนะครับผมก็ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับกับตัว RS ตัว S นะครับผมแต่งกระจกเป็นพับไฟฟ้าเป็น RS นะครับชุดสีดำแบบนี้นะครับ สวยงามครับ พร้อมใช้งาน โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ